ส่วนผลการสอบข้อเท็จจริงเหตุปะทะทุ่งยางแดงเหตุเกิดเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีเหตุการณ์บ้านโต๊ะชูดนะคะทุ่งยางแดงมีการแถลงผลออกมาค่ะสรุปว่าสี่ผู้เสียชีวิตนั้นไม่ใช่แนวร่วมหรือว่าไม่ได้เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมค่ะที่จะเยียวยาขณะที่ญาติเองก็พอใจผลการสอบข้อเท็จจริงค่ะโดยคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ปะทะที่บ้านโต๊ะชูดนะคะตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คนโดยผลสอบสวนพยานบุคคลก็ไม่ปรากฏนะคะว่าผู้เสียชีวิตทั้ง สี่ คนมีพฤติการเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงหรือว่าเป็นแนวร่วมมาก่อนมีเพียงบางคนที่เคยถูกจับเพราะว่าเสพน้ำกระท่อมอีกทั้งก่อนเกิดเหตุและขณะวิ่งหลบหนีช่วงที่มีการปะทะกันไม่ปรากฏว่าผู้ตายทั้งสี่คนนั้นมีการครอบครองอาวุธปืนเพราะฉะนั้นจึงเชื่อว่าทั้งสี่คนไม่ใช่ผู้ก่อเหตุรุนแรงแล้วก็ไม่ใช่แนวร่วมกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงแต่อย่างใดส่วนการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ค่ะคณะกรรมการเห็นว่าจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการครั้งนี้น่าเชื่อว่ามีเหตุผลเพียงพอเนื่องจากมีข้อมูลด้านข่าวกรองและก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงอยู่ในพื้นที่ทางด้านพลโทปราการชลยุทธค่ะแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้น้อมรับผลการสอบหาข้อเท็จจริงพร้อมกับขออภัยต่อเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามดำเนินการด้วยสันติวิธีแล้วก็จะนำเรื่องนี้ค่ะไปแก้ไขปรับปรุงการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดผลดีกับพื้นที่ด้วยขณะที่นายบาดือราแมมะมิงจิประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีก็แสดงความพอใจกับผลการสอบข้อเท็จจริงและพอใจที่แม่ทัพภาคที่สี่นั้นออกมาขออภัยทั้งนี้เห็นว่าทุกฝ่ายค่ะต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาอีกซึ่งการเยียวยาเบื้องต้นก็จะทำให้ผู้สูญหายผู้สูญเสียนั้นมีความสบายใจมากขึ้นแล้วก็จะลงไปทำความเข้าใจในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะขณะที่ทางญาติด้านญาติของผู้เสียชีวิตนะคะนางสุรยาสาแมงซึ่งเป็นมารดาของหนึ่งในสี่ผู้เสียชีวิตก็บอกว่าพอใจในคำขอโทษและคำตัดสินของคณะผู้ตรวจสอบและขอบคุณคณะผู้ตรวจสอบที่ทำให้เกิดความเป็นธรรมต่อคดีค่ะ